SSD ที่ผมจะเอามารีวิวในวันนี้เป็นตัวแรกเลยก็ว่าได้ที่ทำให้ผมเห็นผลทดสอบแล้วรู้สึกตกใจมากที่สุดนะครับ ย้อนกันไป Gen ก่อนหน้านะครับ PCI Express Gen สาม NVMe ทั้งหลายเนี่ยผลแบบ สามพัน กว่าๆเมกะไบต์ต่อวินาทีในส่วนของค่า sequential แค่นี้ก็ตกใจนะว่าโอ้เอาไปทำอะไรเนี่ยแรงขนาดนี้ จนพอมันมามี Gen สี่ นะครับ เราก็ได้เห็นว่าความเร็วพุ่งขึ้นไปประมาณ ห้าพัน กว่าเมกะไบต์ต่อวินาที sequential นะ แรงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันมี controller ใหม่เข้ามานะครับทำให้ประสิทธิภาพที่เขาเคลมมานะ ทะลุไปที่ เจ็ดพัน กว่าเมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับคำเดียวสั้นๆเลยนะฮะ แรง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
ชื่อรุ่นมันนะครับ ยังเป็น segment WD Black ซึ่งก็อยู่ในระดับ High End นะครับ อธิบายนิดนึงนะฮะ Black คือรุ่น top top เลยสำหรับกลุ่ม Enthusiast กลุ่มเกมเมอร์หรือคนที่ต้องการประสิทธิภาพและมีเงินในกระเป๋าหนาหน่อยนะครับลองมาก็เป็น Blue อะไรอย่างนี้นะครับ Blue ก็จะเป็น SSD ที่ระดับคนใช้งานทั่วๆไปอาจจะเล่นเกมได้ แต่ก็อาจจะไม่ได้ซิ่งเท่า Black นะครับ แต่ไอตัวเนี้ยมันเป็น Black รหัส เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ ที่ผมคุ้นหูคุ้นตาจะเป็นตัว เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ มากกว่า แต่ แปดห้าศูนย์ เนี่ยมันเป็น Gen ใหม่นะครับ มีการอัปเกรดอะไรภายในขึ้นมาเยอะแยะเลยทำให้สเปคที่เขาเคลมมาเนี่ยดูแล้วน่าตกใจพอสมควรนะครับ แต่ว่าน่าตกใจแค่ไหน เดี๋ยวไปแกะกล่องและทดสอบครับ แกะกล่องออกมานะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ SSD ตัวนี้มันก็มีมาแค่ SSD กับคู่มือเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้อลังการกว่านี้มันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่มี Heat Sink ให้มาด้วยนะครับ ประสิทธิภาพต่างกันไหม อื่นๆไม่มีอะไรนะครับ ตัวนั้นมี Heat Sink เพิ่มขึ้นมา ซึ่งอาจจะช่วยในการเขียนอ่านยาวๆ ภายใต้สภาวะอุณหภูมิสูง แต่ถ้าอย่างผมเนี่ยใช้งานบน test bed ห้องไม่ได้ร้อนอยู่แล้ว ไม่ได้มีการเขียนอ่านอะไรเป็นหลักหลายชั่วโมงนะครับ ก็ไม่ต้องมี Heat Sink ผมว่ามันก็เอาอยู่ เพราะว่าตัวนี้เท่าที่สอบทดสอบมามันก็ไม่ได้ร้อนอะไรแต่อย่างใดนะครับ โอเค แกะมาเลยนะฮะ ประทับใจหรือเปล่า หน้าตา SSD ตัวนี้ก็ตอบไม่ได้เพราะว่ามันเป็น SSD อ่ะจะประทับใจอะไร Heat Sink ก็ไม่ได้มีมาบอกว่ามันสวยหรือไม่สวย หน้าตามันก็คือ สองสองแปดศูนย์ มาตรฐานนี่แหละครับ โดยที่ พี ซี บี สีดำด้านบนมีโลโก้ WD Black คนทั่วไปเห็นก็คงจะไม่รู้สึกว่าไอเนี่ยมันคืออุปกรณ์ High End อะไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยู่ในวงการ ไอ ที เห็นรหัส เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ ก็น่าจะพอรู้กันแล้วว่าไอตัวเนี่ย ดับเบิลยู ดี เขาโปรโมทว่ามันแรงนักแรงหนาเลยแหละ ซึ่งถ้าเราลอกสติกเกอร์ออกมาแล้วเนี่ยภายใต้ตัวชิปต่างๆ ทั้ง NAND Flash ทั้ง Controller เนี่ยคุณจะเห็นว่าเป็นโลโก้ SanDisk นะครับ ซึ่งหลายๆ คนน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าตัว SanDisk เองเนี่ยมันก็เป็นแบรนด์ในเครือของ ดับเบิลยู ดี นะครับ สมัยก่อน SanDisk เขาเป็นผู้ผลิตพวกอุปกรณ์ NAND Flash อะไรอย่างนี้thumb drive อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าหลังๆนี้ ดับเบิลยู ดี take over ไปแล้ว ก็เท่ากับซื้อเทคโนโลยี ซื้ออะไรต่างๆของ SanDisk มาอยู่ภายใต้แบรนด์ ดับเบิลยู ดี นั่นเองนะครับ ถ้าใครเห็นว่าทำไมข้างในเป็น SanDisk ก็คำตอบอยู่ตรงนี้นะครับ โดยรวมแล้วนะฮะ อันเนี้ยมันจะเป็น gen ใหม่หมดเลยนะครับ ทั้งตัว controller แล้วก็ NAND Flash ส่วน NAND Flash ที่ใช้เนี่ยเป็น สามดี NAND แบบ ที แอล ซี นะครับ ไม่ใช่ คิว แอล ซี แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องประสิทธิภาพในการใช้งานระยะยาว หรือว่าอายุการใช้งานตัวนี้ไม่ต้องห่วง และถ้าคุณจะเอาไปใช้งานเนี่ยไปดูเมนบอร์ดคุณด้วยนะครับ ว่ามันรองรับหรือเปล่า เพราะว่าตัวนี้มาตรฐาน PCI Express Gen สี่ นะครับ บอร์ดที่รองรับตอนนี้ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ เพราะว่ามันยังคงใช้ได้อยู่แค่ค่ายเดียวเนาะบางค่ายก็ยังหลาย ๆ รุ่นยังไม่ได้รองรับ Gen สี่เนาะเท่าที่ทราบกันนะครับ ใช้งานให้เต็มประสิทธิภาพต้องเป็นบอร์ดที่ใช้ Gen สี่ ได้เท่านั้น และเขายังมีเขียนเพิ่มเติมนะครับว่าไม่เหมาะสมสำหรับการใช้งานใน NAS และ Server นะฮะ เพราะฉะนั้นมองว่าตัวนี้ควรจะอยู่ใน System Gaming หรือว่า System Workstation เท่านั้นนะ พอผมแกะเสร็จเพิ่งมาเห็นหลังกล่องนะครับ นอกจากค่า read ที่มันแตะ เจ็ดพัน แล้วนะครับ ไอ โอ พี เอส ตัวนี้ up to หนึ่ง ล้านนะฮะ ค่า ไอ โอ พี เอส แตะล้านไปแล้วนะครับสำหรับ SSD สมัยใหม่ตัวนี้ มันจะแรงสักขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวผมไปทดสอบเลยแล้วกัน System ที่ผมจะใช้ทดสอบเนี่ย จะเป็น System ของทาง เอ เอ็ม ดี นะครับ เพราะเพราะว่ามัน support PCI Express สี่จุดศูนย์ แบบเต็มรูปแบบนั่นเอง ซี พี ยู ก็เป็น ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ Ryzen เก้า นะครับ แล้วก็เมนบอร์ดเป็น Crosshair แปด นะ วี ไอ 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 นะครับ Dark Hero นะฮะ พร้อมรองรับตัวนี้แบบเต็มรูปแบบ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าทำคะแนนอะไรได้บ้าง เช็คสถานะใน Crystal Disk Info กันสักหน่อยนะครับ อย่างที่เห็นรหัสตัวนี้ ดับเบิลยู ดี เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ ที หนึ่ง เอ็กซ์ ศูนย์ อี นะครับ ก็จะเป็นรหัสของตัวหนึ่งเทราไบต์เพราะว่าตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นขนาดหนึ่งเทราไบต์แต่ว่าถ้าคุณต้องการขนาดที่เล็กกว่านี้ก็มีมาเช่นเดียวกันนะครับ ลองดู Transfer Mode นะ มันวิ่งถูกต้องนะครับ เป็น PCI Express สี่จุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ประสิทธิภาพเต็มรูปแบบ คุณก็ต้องโหลดโปรแกรมนี้มาดู และดูซิว่ามันวิ่ง interface ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ส่วน Power on Count กับ Power on Hours เนี่ยพิสูจน์ได้ว่า SSD ตัวนี้เป็นอะไรที่ใหม่สดสิ่งเลย อันแรกเรามาเริ่มที่ Crystal Disk Mark กันนะครับ ต่อจาก Crystal Disk Info เป็นโปรแกรมค่ายเดียวกัน แต่อันนี้ทำการทดสอบประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งขนาดไฟล์เริ่มต้นที่ผมลองเนี่ยจะเป็นหนึ่งกิกะไบต์นะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าค่า read เนี่ยตามสเปคจริงนะครับ เจ็ดพัน นะฮะ เจ็ดพันห้าสิบหก ส่วนค่า write ห้ ห้าพันหนึ่งร้อย กว่าๆนะครับ แรงทะลุโลก แรงจริงๆเลยนะครับ ตัวนี้ต่อมา มาดูเมื่อเราขยับขนาดไฟล์ขึ้นมาที่ หกสิบสี่ กิกบ้างนะครับ ปกติแล้วเนี่ย SSD หลาย ๆ ตัวถ้ามันไม่ดีจริง ไม่นิ่งจริง speed ก็จะตกไปเยอะนะครับแต่ตัวนี้ถามว่าตกไหม มันก็ยังตกนะครับ แต่ว่ามันตกไปที่ระดับ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่ง มันก็ยังสูงมาก ๆ อยู่ดีครับ ส่วนค่า write เนี่ยก็ยังอยู่ใน range ห้าพัน นะครับ ถือเป็นอะไรที่ดีมากและน่าประทับใจมากครับ และทีนี้เรามาดูแบบกราฟกันบ้างนะครับ ด้วยโปรแกรม Atto Disk Benchmark อันนี้จะเห็นเลยว่าขนาดไฟล์ประมาณเท่าไหร่ มี speed ในการวิ่งเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ยอมรับนะครับว่านิ่งมากๆนะครับ บางตัวถ้าไม่นิ่งเนี่ยคุณจะเห็นว่าเส้นแดงบางทีมันไม่ได้เท่ากัน มันขึ้นเป็นแบบ Equalizer อะไรอย่างนี้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ตรงแด่ว เส้นเทาก็ใกล้เคียงมากนะครับ ทั้ง write ทั้ง read ทำคะแนนแบบตัวกราฟเนี่ยได้สวยงาม ส่วน speed ฝั่งค่า read สูงสุดประมาณ หก จุดเกือบเกือบหกนะครับ หกจุดห้าเก้า แล้วก็ write ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า ถึง สี่จุดแปดหนึ่ง แล้วกัน แล้วถ้าขยับไฟล์ขึ้นมาเป็น สามสิบสอง กิกล่ะ จะร่วงไหม หลาย ๆ ตัวถ้าเป็น SSD ระดับ entry level ตรงนี้กราฟ ยึกยือยึกยือแล้วนะฮะแทบจะไม่เท่ากันแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้โคตรนิ่งเหมือนเดิม คุณดูตัวเลขสิฮะ ทั้งแท่งกราฟ ทั้งตัวเลขนี้อยู่ในระดับเดียวกันหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วความเร็วไม่มีตกไม่ว่าไฟล์จะเป็นขนาดไหนก็ตาม สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าคุณถามผมว่า เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ ของ WD Black ตัวนี้มันเหมาะสมกับใครนะครับ ผมตอบไปเลยว่าแรงระดับนี้เหมาะสมสำหรับทุกการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวการเล่นเกมทั่วไป การถ่ายโอนไฟล์ หรือเอาไปทำเป็น Workstation Gaming พี ซี อะไรก็ตาม ถ้างบประมาณถึงและเมนบอร์ดกับอุปกรณ์อื่นรองรับซื้อเลยครับ มันแรงจริงๆนะฮะ แต่สุดท้ายก็อย่าลืมนะครับว่าไม่ไม่ใช่เอาไปใส่ในพวกเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างนี้เนาะ เอาเป็นว่าสำหรับคนทั่วๆไปที่ใช้คอมในชีวิตประจำวันเนี่ย ไอเนี่ยเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีที่สุดของ SSD ณ เวลานี้แล้ว